แล้วก็
ที่เราบินมาถึงโอซาก้าแล้ว
เขาบอกว่าการเดินทาง ไปญี่ปุ่นในช่วงโควิดต้องกักตัว สิบสี่ วัน เดี๋ยววันนี้วันแรกที่ออกกักตัว สิบสี่ วันออกมากินข้างนอกแล้วเรากินเสร็จเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราเข้าไปกักตัว สิบสี่ วันแล้วกลับประเทศไทยกัน
แต่สั่งเมนูภาษาไทยเลยนะ
แซลมอนซาซิมิ อันนี้แตงกวา ใช่ อันนี้จะมะเขือเทศที่นี่โคตรอร่อยเลยมันเป็นมะเขือเทศที่เรารู้สึกว่ากัดแล้วแม่งเหมือนสตรอเบอรี่
ใช่
เคยกินมะเขือเทศแล้วเหมือนมะขอเทศ
คล้ายๆมหรสพ
มหรสพ มะเขือเทศรสชาติเหมือนสตรอเบอรี่ป่ะที่นี่เลยคากินิกุอะไรนะ
ชื่อร้านว่า
ชื่ออะไร
ยู
ใช่เหรอ
มันฮอ
นู่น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 เนี่ยเนี่ยเนี่ยชื่อร้านเขาอยู่เนี่ยชื่อร้านเขาอยู่เนี่ยเนี่ย
ซากาลิกิ
ซาการิกิสี่สามสองคือเสน่ห์ของที่นี่เขาบอกว่าเจ้าของเป็น เหมือนเป็นคนญี่ปุ่นจริงๆหรืออะไรเงี้ยแล้วก็ให้ความสำคัญ เขาชอบอะไรแบบนี้มากเหมือนฟลินสโตนหรือเป็นหน้าของเขาเราไม่รู้เขาทำเองเก็บบุหรี่ชั้นสองเนี่ยเขาสามารถให้สูบบุหรี่ได้เพราะว่าอิซากายะจริงๆแล้วมันคือสถานที่ที่คนทำงานหนุ่มสาวออฟฟิศอะมาระบายความเครียดด้วยการกินสูบบุหรี่พูดคุยปรับทุกข์กัน
อ๋อ อืม
อืม
แล้วที่นี่ก็ตอบโจทย์
ที่หาข้อมูลมาเขาบอกว่าร้านอิซากายะเขามีข้อห้ามอยู่ห้าอย่างที่ไม่ควรทำมันไม่เชิงข้อห้ามเว้ยแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ควรทำตอนที่มาร้านอิซากายะอะไรเงี้ย
อืม
เขาบอกว่าไม่ควรชวนโต๊ะอื่นคุย
อืม
เออแล้วก็จริงๆก็ไม่ควรสูบบุหรี่ด้วยแต่ที่นี่เขาให้สูบได้
มันก็จะมีโซนโซนของเขา
ทุกที่
ใช่
ไม่มันวัฒนธรรมของเขาคือมันเกิดความเครียดเขาแล้วเขาสูบบุหรี่กินเหล้ามันก็เป็นการระบายความเครียดอย่างถามว่าดีไม่ดีทุกคนรู้แล้วมันไม่ใช่เรื่องดีแต่ยังทำเพราะอะไรก็เพราะมันเครียดไงเอามาอีกแก้ว
ใช่ไหม เฮ้ย
ไม่หมดเลย
ยังไม่หมด
ต้องใช้วิธีแบบวันนั้นดิแวงกับออยคุยกันโดยแบบสับของแบบเหมือนพี่กับแวงที่โอซาก้า
อ๋ออย่างเงี้ยเหรอ อ่ะอันนี้แต่งตัวเป็นอะไรนี่แต่งตัวมาในคอนเซปต์เอ่อสาวออฟฟิศถูกป่ะ
อืมค่ะ
สาวที่เขาแต่งตัวอย่างนั้นอ่ะ
อันนี้แต่งตัวเป็นอะไร
อันนี้เป็นสาวสาวนอกออฟฟิศอะ ได้ปะ
แล้วถ้าในออฟฟิศไม่ใช่สาวแล้วเหรอ
วันนี้มาในคอนเซ็ปต์ว่ามีอะไรใส่ก็ใส่ไปเถอะ
เออเอามันโมโหแล้วนะ
กินครั้งแรกแล้วก็ครั้งที่สองคือแม่งทุกอย่างแม่งอร่อยอร่อยเกินอิซากายะที่พี่เคยไปกินมา
ใช่
เลยดั้งด้นตั้งแต่รามอินทราโผล่มาถึงสีลมไอ้เหี้ยแม่งไกลนะเว้ย
สรุปเราไม่ได้อยู่โอซาก้าเหรอ
กูพูดความจริงนะไอ้สัตว์ไม่อยากโกหกโกหกแล้วรู้สึกละอายใจ แม่งอร่อยอ่ะอร่อยบ้าบอคอแตกนี่ถึงขั้นแบบอยากย้ายบ้านมาอยู่แถวนี้นะ เพื่อมาหาแบบได้กินทุกวันเพราะกูเครียดไงกูเครียดกูก็แบบออกมากินทุกวัน
แต่วันนี้เราจะมาถ่ายรูปในคอนเซปต์ร้าน อาหารหลังเที่ยงคืน
เรียกได้ว่าเป็นรายการใหม่พูดเลยว่ามันคือรายการใหม่ชื่อรายการว่าร้านอาหารหลังเที่ยงคืนเป็นรายการใหม่ไม่เอาสามหกเอารายการใหม่ดีกว่าเราจะไปถ่ายรูปพร้อมดื่มด่ำบรรยากาศหลังเที่ยงคืนพูด
หันกลับมา
เร็ว
จะพบกับรายการใหม่อย่างเงี้ยเหรอต้องอย่างงี้ด้วยปะ
พูดแบบดีๆตอนนี้อยู่รายการอะไร
โอเค เป็นรายการใหม่อีกแล้ว ทุกคนต้องบอกอีกแล้วแน่นอนอะ <laughs> สำหรับ gogogoal เป็นรายการใหม่ที่เราจะพาทุกคนไปกินอาหารหลังเที่ยงคืนกัน ซึ่งแน่นอนมันไม่ใช่แค่เฉพาะอาหารญี่ปุ่น เออ มันยังมีอาหารมากมาย
แนะนำร้านเด็ดร้านดัง
ใช่
ขอโทษนะคะพี่ทาโกยากินี่ลูกค้าทำเองไหมคะหรือว่าให้พนักงานทำให้คะ
ทำมาเลยจ้ะ
<laughs>
เออใช่ นี่ไง
ทำมาเลยจ้ะ
ทาโกยากิที่นี่เหรอแบบให้ให้ทำเองก็คือเอามาแล้วแบบนั่งปั้นให้เป็นกลมๆเองแต่อันหนึ่งเราทำมาให้เสร็จสรรพ
ไม่ไม่อยากลองทำบ้างเหรอ
เออ
อ่ะโทษครับโทษครับทำเองก็ได้ครับอ่ะเมื่อกี้พูดเสร็จยัง
รูป อ่ะ อ่ะพูดต่อโอ
พูดเสร็จ
ก็คือนั่นแหละ
เค
เราจะพาไปตะลุยร้านอาหารหลังเที่ยงคืนที่ไม่ใช่แค่เฉพาะอาหารญี่ปุ่น เป็นอาหารไทยอาหารจีนต่างๆนานา
พี่จ๋า พี่จ๋า
คอยดูกัน
ผมเอาอีกแก้วครับ
มาอีกแล้วรายการใหม่
อ๋อมีอยู่โทษทีนะไม่เห็นผมก็คือเททุกอย่างลงไปเลยป่ะ
เดี๋ยวเพื่อไทยค่ะพี่แทนก่อน
เอาแค่นี้ก่อน
อ๋อใส่ลงไปเลยเหรอคะ
เพื่อผสม ส่วนใหญ่เขาทำกันเองหรือว่าเรา
หรือว่าให้พนักงานทำให้ก็ได้ค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพนักงานทำให้ก็มี
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ เพราะปกติผมให้พนักงานทำให้ ดูทรงแล้วน่าจะเละ
<laughs>
แล้วเราราดเต็มไปเลยนะ
ราดเต็มไปเลย
มาเทเลยนะ ว้าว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 
เทไปเลยค่ะ
โอ้
คือกูอ่ะเปิดร้านทาโกยากิหลังโรงเรียนสมัยมัธยมบ่อย กูแค่ไม่บอกมึงว่ากูเซียน
อืมแล้วคือเทเป็นขนมครกเลยอะ
ต้องอย่างนี้แหละ
<laughs> ใช่เหรอ
เออ เราเปลี่ยนไปรายการอาหารหลังเที่ยงคืนแล้วเพราะฉะนั้นการถ่ายรูปเป็นแค่กิมมิค
โอเค
happy เลย
มันมีวิธีเทคนิคในการปั้นไหมพี่พี่ลองปั้นให้ดูสักหน่อย
ไม่มีค่ะพี่แต่มีแต่วิธีทานอย่างเดียว
อ๋อ มันมีวิธีทำให
อ๋อวิธีทำอยู่
้
โถเอ้ย
สำหรับใครที่ไม่รู้ต้องทำยังไงหนึ่งคือถามพี่ออนถ้าพี่ออนไม่อยู่ไม่ว่างก็
พี่เขาชื่อออนเหรอ
ก็ดูเมนูตรงนี้ว่ามันมีวิธีทำหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดมีทั้งหมดแปดขั้นตอน
อืม
อืม
ถ้าเกิดพี่ออนอยู่ก็ให้พี่ออนช่วย
ก็
เฮ้ย หนูอยากทำอ่ะ
มาเลยออนมาทำ
ที่ดูเป็นขนมครกมากๆ
มันต้องโกยข้างๆไปหาเหรอคะพี่
แล้วก็ทาน
อ่า นี่ไง เราโกยให้มันเป็นแบบครึ่งลูกๆก่อน
เซียนเซียนดีนะส่งไปเรียนเกาหลีมาก่อน
ไม่นี่มันอาหารญี่ปุ่น
อ๋อ
รูมันอยู่ไหนวะ
พี่แวร์ทุกตัวมั่วเลย
แล้วก็
นี่ไงเนี่ยเห็นป่ะเราได้ลูกกลมๆแล้ว
อ๋อ ไม่ของ
เป็นไงบ้าง
คือแบบ
หนูมันแข็งแล้วไงของหนูมันแข็งแล้วไง
ไฟจะร้อนไปก็เลยแบบมันจะข้างล่าง
พี่เขาเซียนมากเลยเฮ้ยเขาเขาอันเดียวก็ได้ว่ะ บอกเลยเดี๋ยวหนูลาออกแล้วพี่
เราออกไปอยู่บ้าน
ทำโกยากิค่ะได้ลูกเดียวแต่พูดจังเลย เฮ้ยเฮ้ยอ๋อเขามีวิธีนี้เขาจิ้มลงไปเว้ย
ไหนไหน
เขาจิ้มพี่เขาจิ้มแล้วก็หมุนอย่างนี้
จิ้มแล้วงัดเหรอ
จิ้มแล้วก็ใช่ไหมพี่ ไป
รู้ดีไปหมดรู้เรื่องมั่วๆเนี่ย
เอ้ามันใช้ได้เหมือนกัน
สนุกไหม
เออสนุก
ดีนะ พอเรากินเบียร์รสชาติเย็นๆไปเนี่ยแล้วเรา ได้มี activity ในการทำอาหารกินด้วยกับเพื่อนหรือน้องที่เรารักอะไรเงี้ยเรามีความสุข เราถ้าอาหารเที่ยง
น้ำตาจะไหลกูจะร้องไห้นะโว้ยน้องที่เรารัก
กูพูดเล่น
น่าเกลียด
นี่หนูรู้วิธีจากไหนรู้ปะ
จากไหน
จากรายการ gogogoal นี่แหละ
ทำไมอ่ะ
แล้วมันมีแบบที่ไปถ่ายเขาทำที่ญี่ปุ่นเนี่ย
เห็นไหม
ถ้ากูจะเกลียดนะ
อันนี้จริงนะ ใช่
แสดงว่าดู gogogoal แล้วได้ความรู้
เออ จริง
ทุกคนต้องดูนะ
จริง
รายการน้ำดีคนดูน้ำเดิน ฝีมือกูเองด้วยรู้เลย อ๋อบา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  จริงๆวิธีการทักกินทาโกะให้ถูกต้องต้องแหวกเป่า
ใช่หรอ
ใช่ความร้อนอยู่ข้างใน ร้อน
ร้อนจริง อันนี้ของจริง อันนี้ของจริงแล้ว
เออแต่เขาบอกว่าร้านอิซากายะอะจริงๆแล้วเขาไม่ค่อยเน้นพวกเนี่ย ปลาดิบอะไรเงี้ยเท่าไหร่แต่ว่าส่วนมากจะเป็นพวกของทอดอะไรเงี้ยมากกว่าใช่ใช่
หรอ ของปิ้งย่างอะไรอย่างเงี้ยป่ะแบบไม้ไม้
ของที่เป็นกับแกล้มกินง่ายๆอะไรเงี้ยเข้ากับเบียร์
อ่า ก็คือ
เพราะคนที่มาส่วนมากก็คือจะกินเป็นกับแกล้มกับเบียร์มากกว่า
อืม เพราะว่าร้านอิซากายะ
แม่งบ่นว่ะพี่เมื่อกี้เมื่อกี้ซีนหนูนะเว้ย
เออ
ร้อนร้อน
เออกำลังแบบมี
เมื่อกี้หนูแบบกำลังให้
กลับใหม่ฮึบ
สาระอะ
ข้อมูลหมดแล้วข้อมูล
อันนี้อีกร้านอิซากายะจริงๆอะถ้าแปลตรงตัวมันคือร้านเหล้าญี่ปุ่น
ดึงกลับไปไหนเอาไป
ใช่
อืม ร้านอิซากายะจริงๆถ้าแปลตรงตัวมันคือร้านเหล้าญี่ปุ่น
ใช
เอ่อ หลักๆมันก็คือนั่นแหละเรามากินเหล้ากันแล้วก็กับแกล้มต่างๆนานาตามที่แวนบอกนะคะปุ้งปิงปุ้งปิง
ใช่
เคยเห็นสตรอเบอรี่ที่กลมขนาดนี้ป่ะ
ไม่ใช่สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่แม่งกลมเหมือนมะเขือเทศเลย
พี่อันนี้มันมะม่วงวิธีกินมะเขือเทศยังไงนะ
ต้องทำความสะอาดก่อน
มันอ่านในปากเนี่ยนะ แล้วมันช่วยอะไรวะพี่
อ๋ออ่านแล้ว มะเขือเทศแม่งโคตรอร่อยเลยอ่ะกูอยากรู้ชาติพันธุ์มาแล้วกูอยากกลับไปทำฟาร์มมะเขือเทศเลย
มะเขือเทศเนี่ยมันอร่อยจนเราต้องหาข้อมูลเลยเว้ยว่า
อันนี้ยังกินได้อ่ะ
มะเขือเทศเนี่ย อะไรวะเนี่ย นี่ก็คือมะเขือเทศญี่ปุ่นไม่ใช่แล้วมะเขือเทศเนี่ยมันคือมะเขือเทศบิจินมันเป็นมะเขือเทศสายพันธุ์ญี่ปุ่นเลยแล้วก็ในไทยเขาก็มีคนรับเมล็ดมาปลูกมาขายกัน
ไม่ใช่ อืม
ก็ซึ่งก็แพงพอตัวเหมือนกันก็ตกประมาณแบบ
อืม
ไม่รู้กี่ลูกอะสี่ร้อยบาท
อืม
เขาบอกว่ามันเป็นมะเขือเทศหวานอะไรสักอย่าง
หวานจริง
ต้องปลูกในฟาร์มฟาร์มเขาเรียกว่าเป็นไม่ใช่ต้องปลูกในฟาร์มปิดเท่านั้นห้ามแมลงห้ามยุงเข้าปลอดสารเคมีเขาเรียกว่าเป็นแบบเหมือน
โชคชัย
glass house อ่ะปิดคลุมเปิดเขาเรียกว่าเป็นฟาร์มปิด
อ่า อ๋อ จะได้ควบคุมแสงเสริงน้ำเนิ้มได้
พวกใช่มันถึงจะตอบโจทย์เรื่องอุณหภูมิแล้วก็บรรยากาศอะไรอย่างได้เทียบเคียงกับที่มันเกิดมาเพราะนั้นไม่ต้องแปลกใจถ้ามันจะแพง
อืม
โหกินไปสี่ลูกแล้วเพิ่งรู้ว่ามีเครื่องปรุง กูว่าแล้วมันเหมือนขาดอะไรไปอย่างทั้งที่แบบว่ากิ โดยไม่ได้ปรุงยังอร่อย
มันไม่มีใครทำอะไรเขาเลย
ยังไม่ออกมาเลย
อันนี้คืออะไรพี่
ปลาโอเรียกว่าปลาโอขูดขูดให้มันเป็นผงเขาจะทำเป็นปลาโอเป็นเนื้อแห้งใช่ไหมแล้วก็ไปขูดขูด
แต่ว่าแต่ว่าถ้าเป็น อะไรปลาโอคู ไม่ตลกปะวะอย่างน้อยออยก็ขับ
อ่านี่
สรุปมันคืออะไร เนื้อแป้งเขาเป็นไงบ้างพี่เนื้อแป้ง
คือมันไม่ใช่ทาโกยากิที่มึงไปเจอแบบมันไม่ได้ว่าใครนะแบบร้านอื่นอันนี้มันแบบมันยังมีความรู้สึกว่าเหมือนที่เราไปเที่ยวอยู่
อืม
ทั้งรสชาติทั้ง เอาง่ายๆ texture ของไส้ข้างในครับ ผัก ปลาหมึกอะไรเงี้ยเขาเทียบเคียงเพราะว่ามันคงเป็นสูตรที่เขารู้สึกว่าก็เนี่ยสูตรของกูประเทศกู
เออ
กูมาประเทศมึงกูเปิดร้านประเทศมึงกูจะทำสูตรที่มันแบบ ไม่ใช่ไปเพื่ออะไรมันต้อง โอ จี ดีวะอะไรเงี้ย
อ่ะใส่ปลาโอลงไป
ยังร้อนอยู่ปะวะ
ไม่ร้อนแล้วฮึบเลย
ไม่รอแล้วอร่อย
อ่ะอ่ะ ไม่ร้อนก็แย่แล้ว
เป็นไง ก็คือ
อร่อยค่ะทุกคน
ไม่ได้รับรู้รสแล้วอะ
เฮ้ยแต่มันดีจริงๆเว้ยทั้งบรรยากาศความรู้สึกทั้งทุกอย่างเลยที่เนี่ยแม่งคือ work วิธีการนั่งโต๊ะเอาโต๊ะเอาขาหย่อนขาลงไปนั่งกินเบียร์สูบซิการ์เรตทำทาโกยากิกินมะเขือเทศญี่ปุ่นกินแตงกวาญี่ปุ่นกินแซลมอนญี่ปุ่นกินทาโกยากิญี่ปุ่นกินซีอิ๊วญี่ปุ่นกินเบียร์ญี่ปุ่น
มาแล้วอยาก กินโต๊ะญี่ปุ่น
มันมีความสุขมากๆมันรู้สึกว่าเราทำให้เราหายคิดถึง การเดินทางไปต่างประเทศตอนนี้เราไปต่างประเทศไม่ได้ที่เนี่ยแม่งตอบโจทย์
อ่า
กูตัดสินใจแล้ว
ว่า
มือนี้พวกมึงจ่าย
อ่ะ
อะไรวะแล้วเราสั่งมาแค่นี้เรา
เกี่ยวกันได้ไงวะเนี่ย
cancel ที่เขาสั่งสั่งมาสามร้อยอย่าง cancel หมดเลยนะไม่มีตังค์
เวลาที่มากับบอสอ่ะเขาบอกว่าห้ามให้แก้วบอสว่าง
อืม
เวลาชนแก้วเราแก้วเราต้องต่ำกว่าแก้วบอสแล้วก็บอสต้องนั่งริมในสุด
อืมอืมใช่เวลาเห็นในซีรีส์เห็นอะไร
ต้องเป็นมารยาท
กูไม่เหมือนบอสหรอกกูเหมือนมึงขี้ข้าทุกวันนี้กูจะให้กูพูดแล้วระบายกูท้อ
เลิกถ่ายดิเฮีย
อีลูกพี่
เบียร์แก้วครับได้ครับผม
คือเขาบอกว่าห้ามให้แก้วบอสว่างไงแต่มือกูไม่ว่างเลย
อ๋อ
นี่
โหวาซาบิเยอะมาก
เด็ด very good ถ่ายรูปรีวิวอาหารถ่ายใช่ใช่ใช่ไม่ได้มีความสร้างสรรค์เลย ไม่ได้ดูนี่รอยยิ้มปลากล้วยปลาไข่ มาดูน่ากินขึ้นเยอะ
น่ากิน เข้าจมูกด้วย
โอ้โห
มันต้องบีบมะนาวก่อนหรือเปล่า
ไม่ให้ร้อน โอ้โห อร่อยมากร้อนอ่ะ ปลาไข่ให้สุดแล้วอ่ะไม่คาวเลยไม่มีอะไรคาวเลยว่ะคอยลองกินดู
วาซาบิ
พี่ไม่ค่อยอยากกินอะไร
ก็ไม่อยาก ออยอยากกินปะ
ร้อนจริง
อร่อยไหม
อือหือไข่แบบกรุบๆอ่ะ
เออไข่นั้นจริง
ขี้ปลากระเบนย่าง
อืมไข่นี่คือกินมาจะห่างแล้วยังมีอยู่เลย
อืม งั้นเราจะเรียกว่าปลาไข่เหรอ
ทั้งตัวเลย
สรุปมันปลาไข่อะแล้ว
อืม
อ๋อออยลองนี่ดิ อันนี้อร่อยมาก ต้องจิ้มด้วยต้องจิ้มด้วย จิ้มมายองเนส ไง
เนี่ยเลเยอต์มันไม่ดี
หวานหวานแล้วก็มีกลิ่นปลาหมึก
อืม อืมมันอุ่นๆนิดนึงด้วยแล้วพอกินมายองเนสหายไปแล้วมันเหลือแต่ปลาหมึกอย่างเดียวเอ๊ะปลากระเบน
อร่อยดี ใช่ปะเออปลากระเบน
ขี้ปลากระเบนเออพอมันเหลือแต่ขี้ปลากระเบนอย่างเดียวเมื่อกี้มันหวานใช่ปะ
ใช่ อืม
แล้วมันมาเค็มอ่ะมันเค็มแบบทะเลอ่ะทะเล กินทะเลมายังมาอยู่บางแสน
กลิ่นทะเล กลิ่นทะเลนี่ใช่กลิ่นปลากระเบนหรือเปล่า
อร่อย
เออ อันนี้มันชื่ออะไร
ไม่รู้อ่านยาก
เราเจอกันในห้อง เพราะฉะนั้นซีนแรกของเราเหมือนกัน
มันมีอะโวคาโดข้างในด้วย สัมผัสได้ปะ หน้าแบบประทับใจมาก
อืมตอนแรกข้างบนคิดว่ามันเป็นแซลมอนไม่ใช่เว้ย
เอ้าเหรอ
อืม
ไอ้นั่นปะกุ้งปะ
มันเหมือน มันเหมือนไข่กุ้งผสมกับมายองเนส
อ๋อ
แต่ว่าไม่ได้กลิ่นแซลเอ้ยไม่ได้กลิ่นอะโวคาโดเท่าไหร่แต่ว่าอะโวคาโดมันไม่กลิ่นเนื้อนะมันเป็นความมัน
มันมันเออ
ไข่กุ้งข้างบนอ่ะมันแบบ ครอบคลุมไปหมดเลย
อืม
อร่อยอร่อย
ถือว่าเป็นเมนูแนะนำของร้านนี้อยู่เหมือนกันนะเพราะว่าอยู่หน้าแบบเด่นๆเลยอะ
อืม ใช่
ไม่แพงด้วยนะเซตเนี่ยสองแปดเองมั้ง ประมาณแถวๆนั้นอะ
เซ็ตโลก็จะอยู่ในสองแปดถึงสี่กว่าห้ากว่าอะไรเงี้ย
อืมอืม
สองแปดก็จะถูกสุด
รู้ไหมว่าทำไมในเบียร์มีตะกอน
อืม
เพราะว่าปัจจุบันน่ะ มีเบียร์ตะกอนน่ะก็มีเบียร์ ปัจจุบันก็มีเบียร์เพราะฉะนั้นไม่ต้องสงสัยว่าแต่ก่อนจะมีเบียร์หรือเปล่าในเบียร์มันจะมีตะกอนมันมีมาตั้งแต่ก่อนแล้วเพราะฉะนั้นคือเบียร์มันจะมีทั้งปัจจุบันและมีตะกอน
มันจะจบไหมวะเนี่ยเรื่องเนี้ย ดูแต่แต่ดูไม่มีอนาคตนะนี่ไม่ได้พูดถึงอนาคตเลย
เลยทับใจ
เหมือนกับเพลงที่บอกแต่ก่อนแต่ไรเข้าใจ
แต่ก่อนแต่ไรเข้าใจ
หรือจะเป็นตะกอนแต่ไรไม่เคยอุ่นใจ
แต่ก่อนแต่ไรไม่เคยอุ่นใจ
บอกแต่หน้า
แก่แล้ว
สัตว์
ไม่เคยจะมีให้สักคน
<laughs> นี่เลยนะ
เฮ้ยไป โอ้เฮ้ยหันมาดิ แวะ ครับสวัสดีครับครับ
ร้านเมื่อกี้เป็นไงบ้าง
ง่วง
ไม่เกี่ยวกับง่วงเลย
ดี แต่มันน่าลองร้านอื่นๆด้วยนะ ใช่ป่ะ
ใช่แถวแถวนี้ปะ
เพราะว่าเออแถวนี้ร้านเยอะมาก นี่ถือว่าเรามา
ร้านที่แบบ
คือครั้งแรกเรามาเที่ยว แต่ครั้งเนี้ยเรามาถ่าย
อย่างน้อยมันก็รู้สึกว่าทำให้เราเหมือนมาญี่ปุ่นได้นิดนึง
Feel like